สวัสดีค่ะ วันนี้ punpun-famlily เราอยู่ที่สัตหีบค่ะ ได้มาเที่ยวสัตหีบกันแล้วก็อย่าลืมแวะมาที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลที่สัตหีบกันนะคะ ก็เมื่อมาถึงค่ายทหารแล้วก็แลกบัตรเข้าไปด้านในได้เลย ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยที่จอดรถก็ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วที่สำคัญวิวค่อนข้างดีด้วยสวยมากๆเลยค่ะ สามารถถ่ายรูปออกมาได้หลากหลายมุมเลยค่ะ เราเดินเข้ามากันข้างในเนี่ยเจออาคารแรกก็จะเป็นอาคารที่เขาใช้จัดโชว์พวกหุ่นเต่าแล้วก็พวกโหลที่ใส่ไข่เต่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ที่ให้ความรู้ต่างๆ เดี๋ยวเข้าไปชมกันเลยนะคะ เมื่อเราชมอาคารเมื่อสักครู่ไปแล้วเนี่ยเราเดินออกมาก็จะไปชมบ่อเต่าค่ะหรือว่าที่อนุบาลเต่าบ้านเต่านั่นเองที่เนี่ยค่ะเขาจะนำไข่เต่าอะค่ะมาเพาะพันธุ์เนาะหรือว่าเรียกกันว่าอนุบาลให้เขาได้แบบว่าสามารถเอาตัวรอดได้ก่อนสามารถว่ายน้ำได้ก่อนช่วยตัวเองได้ก่อนนะคะถึงจะนำไปปล่อยลงสู่ทะเลค่ะก็แต่ละบ่อนะคะแต่ละโซนก็จะมีเต่าแต่ละอ่าแต่ละอายุแตกต่างกันไปนะคะก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล ถ้าได้มีโอกาสมาเที่ยวสัตหีบก็อย่าลืมพาเด็กๆแวะมาดูเต่ากันนะคะ ได้ดูเต่าแต่ละช่วงวัย ได้ความรู้กลับไปกันพอสมควรเลย หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หม่ามี้ทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ